สำหรับไอเดียที่สอง ขายของที่เราถนัด ไอเดียแรกเนี่ยหาของใกล้ตัว ลองดูก็ได้ในบ้านมันมีอะไรที่เป็น keyword เรานึกได้บ้างอุ๊บ มองปั๊บผ้าม่าน เออเอาผ้าม่านมา search ดูมีผ้าม่านขายบน eBay ไหม แล้วเราพอหาได้ไหมในเมืองไทยมีไหม อ๋อมองไปเจอประตูพอดีอ๋อประตูแปลว่าอะไร door ลองคำว่า door มาค้นหาดูเจอนาฬิกาในบ้านอ่ะนาฬิกามีไหม ลองเอามาค้นหาดู คุณไม่จำเป็นต้องมีของในบ้านก็ได้เพราะว่าของเนี่ยเราหาในออนไลน์ได้ สำหรับไอเดียที่สองคือขายของที่เราถนัดเลยเพราะการที่เราขายขายของที่เราถนัด เราจะมีความสุขนะครับแล้วเราก็จะอยู่กับมันได้นานอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วเรามีความสุข สิ่งนั้นแหละ จะอยู่ได้นาน เราจะทำมันได้นานแล้วมันก็จะพาเรานะครับมันเกิดแรงบันดาลใจเกิด motivation เนาะเกิดแรงบันดาลใจอยากทำเพราะนี่คืองานที่เรารักงานที่เราอยากทำงานจากที่เราชอบ บางคนชอบอะไร หยุดงานทีไรไม่ได้ หยุดงานปั๊บ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ คนเป็นหยุดงานปั๊บซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมทั้งวันหรือ รถซื้อมาใหม่ๆก็รื้ออยู่นั่นแหละรื้อเข้ารื้อออกรื้อจนพังก็ลองดูนะครับว่าใน eBay มีมีอุปกรณ์ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ขายไหมหรือว่าเราถนัดเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์หรือว่าเราถนัดเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เราชอบอะไรอีก บางคนชอบงาน หัตถกรรมเย็บปักถักร้อยบางคนชอบ ทำสบู่ บางคนชอบทำเทียนหอมเราเปลี่ยนความถนัดมาเป็นเงินแต่ สิ่งที่ถูกคือ สิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบ มันต้องขายได้บน eBay ด้วยนะต้องขายได้บน eBay ด้วย ทำยังไง เหมือนเมื่อกี้เลย คือเอา word มา search เอา keyword มา search เราชอบปั่นจักรยาน หลายๆคนเนี่ย ชอบจักรยานนอกจากปั่นแล้วเป็นเป็นคนซ่อมจักรยานด้วยนะครับปั่นไปด้วยซ่อมไปด้วยอะไรมันเสียนิดหน่อยก็ไม่อยากไปหาช่างอยากซ่อมเองอาจจะไปดูความรู้จาก YouTube มาแล้วก็มาซ่อมเองอ่าแสดงว่าคุณก็รู้เรื่องจักรยานดีถูกไหมฮะคุณเก่งซ่อมมอเตอร์ไซค์แสดงว่าคุณก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ดี เพราะฉะนั้นอะไรทุกอย่างคุณก็ต้องรู้ พอคุณรู้ว่าอะไรอะไรอะไร คุณก็แค่ลองเอา keyword นั้นมา search บน eBay มีไหม มีขายได้มีคนซื้อ จัดเลย ไอเดียที่สองนะ คือ หาสินค้าจากที่เราถนัดทุกคนมีความถนัดมีความชอบผมว่าทุกคนมีความชอบทุกคนมีความถนัดทุกคนทุกคนต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็น ต้องมีสิ่งที่เราชอบสักอย่างนึง เออแล้วจะจริงจังไปทำไมฮะเนี่ยนั่งสอนอยู่คนเดียว <laughs> ก็อยู่กับทั้งคนทั้งสิบห้าคนนี่แหละนะครับเนาะ สิบห้าคนนี้คือสองแพลตฟอร์มรวมกันนะ TikTok ห้า Facebook สิบนะรวมกันแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับนะแค่ทุกคนมานั่งดูเนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นแฟนคลับนะครับหาความถนัดตัวเองให้เจอแล้วลองเอาความถนัดนั่นแหละมาขายเหมือนพี่ณภัทรเนาะบอกว่าชอบสะสมโปสเตอร์หนังเก่านั่นแหละขั้นแรกขายที่มีอยู่ก่อนขายที่สะสมมาก่อนเอามาขายก่อนพอขายที่สะสมหมดปั๊บเริ่มออกตามหาตามตลาดนัดมือสองตามไหนบ้างฮะถ้าครั้งที่แล้วใครดูใช่ไหมครับผมสอนวิธีการหาของใน Facebook Group เราก็ไปที่ Facebook Group นะไปที่ไม่ต้องไปที่ Facebook Profile แล้วก่อนแล้วก็ค้นหานะครับกลุ่มที่เราต้องการเช่นเราก็อาจจะพิมพ์ว่ากลุ่มคนรักหนังเก่านะครับคนโปสเตอร์หนังเก่าอย่างครั้งที่แล้วผมบอกว่าอะไรนะครับผมชอบขายนาฬิกาเก่าอย่างเงี้ยเนาะซื้อมาใส่ด้วยขายด้วยนะครับตอนนึงขายไม่ได้ก็ใส่ไปก่อนขายได้ปั๊บก็ค่อยค่อยเอามาเช็ดเช็ดเช็ดปัดปัดปัดนะครับแล้วก็ขายทุกอย่างนะครับขายได้บน eBay แล้วคนที่มีความถนัดกับเรื่องนั้นๆมากๆการเล่า story สินค้าจะคล่องมากการใส่ detail การใส่รายละเอียดการใส่ story ต่างๆจะชัดเจนนี่คือไอเดียที่สองขายในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักเหมือนที่ผมโพสต์ประจำไปทำงานที่เรารักผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะนะครับงานที่ผมรักคืองานออนไลน์มันงานเป็นงานที่ผมรักจริงๆนะทุกเช้าเราต้องเราทำไม่มีไม่มีแทบไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดเราก็ไม่เบื่อเราสนุกกับมันทุกวันนะเพราะงานออนไลน์ให้อะไรหลายๆอย่างเงินได้อยู่แล้วทำมากได้มากเนาะทำมากได้มากแม้แต่ไม่ทำวันไหนไม่ทำวันไหนหยุดก็มีคนทักมาซื้อของนี่คือออนไลน์ลงขายสินค้าบน eBay ไปร้อยรายการนะครับอยากไปเที่ยวไม่อยากปิดร้านตามสบายไปเที่ยวกลับมาแล้วมาแพ็คของก็ได้ไม่ต้องปิดร้านแต่ถ้าคุณขายออฟไลน์นะครับวันนี้โอ้อยากจะไปเปิดช็อปที่ห้างสรรพสินค้าจังเลยนะครับเขาบอกว่าคนเดินเยอะมากฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองแดดร้อนก็ต้องไปนะถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ นะครับ แต่ออนไลน์วันไหนหยุดพักเหนื่อย เงินก็ยังไหลเข้านะครับ ยังมีคนมาซื้อของเราทุกวันทุกวัน เนาะอยากไปเที่ยวก็ไปนะครับ อืม เพราะว่า eBay สามารถเลื่อน handling time ระยะเวลาในการแพ็คของของเราได้ สี่สิบ วัน คุณไปต่างประเทศก็ได้ นะครับ แต่ถ้าไปเป็นปีก็แนะนำให้ปิดร้านนะ <laughs> นะครับ อันนั้นไม่น่าจะไปเที่ยวแล้วล่ะ น่าจะไปทำงานแล้วล่ะ ออนไลน์นะครับทำให้เรามีเวลามากขึ้น ทำให้เราได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น ทุกวันนี้แทบไม่ออกจากบ้านเลยจริง แทบไม่ออกจากบ้านเลย นะครับ ออกไปก็น้ำท่วมรถติด หงุดหงิด หัวใจ นะครับ ก็บอกแล้วไงว่ายังวัยรุ่นอยู่มันก็หงุดหงิดเป็นธรรมดา ยังไม่ถึงกระโปรงเข้าวัด อะไรประมาณนี้นะ เออ อ้าวแล้วไม่ออกจากบ้านส่งของยังไง โอ้เขามารับครับ เนาะ ดี เอช แอล มารับถึงบ้าน อ่า เคอรี่มารับถึงบ้านนะครับ แต่แต่ไปรษณีย์ไทยไม่ได้รับถึงบ้านนะ แต่เผื่อเผื่อเพื่อนคนไหนส่งไปรษณีย์ไทยอยู่ เห็นไหมครับว่าออนไลน์ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด นะ แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิดว่าอุ๊ยทำออนไลน์น่าจะได้เงิน นะครับ ทุกอย่างมีเหตุและผลนะ นะครับ เราเข้ามาเราก็ต้องศึกษาการทำออนไลน์ให้เต็มที่ เรียนรู้มันให้เต็มที่ นะครับ เรียนรู้ให้ลึก รู้ให้จริง นะครับ ทำอะไรให้ทำเหมือนกับ ทำเหมือนกับ หมกมุ่นน่ะ เออ นะ อยู่กับมันทุกวันเลย ตื่นเช้ามาก็ต้องมัน ต้องมันต้องทำอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนั้นเลยอะนะครับ เราถึงจะ สำเร็จได้ ใช่ไหม เราอาจจะเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ การเราไม่มี ผมว่าการที่เป็นคนไม่มีพรสวรรค์เนี่ย ได้เปรียบกับคน อ่า คนที่เป็นพรแสวง เอ๊ะ งงเดี๋ยว การที่ เราเป็นคนไม่มีพรสวรรค์นะครับ ผมว่าได้เปรียบกว่า กว่าคนที่มีพรสวรรค์ เพราะคนที่ไม่มีพรสวรรค์เนี่ย มันจะขยันนะครับ ถ้าคุณบอกว่าความสำเร็จนั้นอยู่ไกลเหลือเกิน ไกลเกินเอื้อมเหลือเกิน นะครับ ก็ขยับเข้าไปใกล้ๆ ไม่เห็นยากเลย เนาะ การขยับของเราคืออะไร ก็ทำมันทุกวันไง ทำมันไป ผิดถูกทำไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยววันหนึ่งมันเป๊ะเอง ทำด้วยความสนุก ทำด้วย ทำด้วยความรักอะ เหมือน เหมือนผมทำ eBay อะนะครับ แล้วก็ วันหนึ่งเราก็คิดว่า วันหนึ่งนะมันมีคนมาเราเวลาเราโพสต์ ไปบน Facebook เราเนี่ยมันมีคนมาถามเยอะเลยว่าเออทำยังไง เออเป็นยังไง ทำไมรายได้มันมาอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรยังไง เราก็เลยมีความคิด โอเค ถ้ามีคนถามเยอะ เราทำคลิป YouTube ไหม เราทำคลิปลง YouTube ไหมทำคลิปลง Facebook ไหม เพื่อให้คนเขาเข้ามาอ่านเราได้มามาดูของเราได้โดยตอนนั้นไม่ได้หวังเงินด้วย ไม่ได้หวังจะขายคอร์สเรียนด้วย ก็ทำไปนะทำแบบสนุกสนาน เออได้ออกกล้อง เออประมาณนี้ ออกกล้องก็หน้าตาดีขึ้นทุกวัน เพราะว่า เราจะสำรวจตัวเองทุกวันว่าเออไลฟ์นี้หน้าตาเราเป็นยังไง พอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออเอฟเฟกต์พอแล้วหรือยัง ถ้ามันไม่พอก็เอาเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามา <laughs> ไม่ใช่ครับนี่หน้าจริงหน้าจริงนะนะครับหน้าจริง อืม เห็นไหมครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำด้วยความรัก นะครับ มันจะทำให้เราทำได้นานเหมือนกันการขายของบน eBay มันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยเราจะต้องหาของที่แบบว่าตามโค้ชสอนเลยว่าจะต้องแบบเป็นสินค้าที่มีความต้องการ แน่นอนไม่ว่าคุณจะหาของที่คุณไม่ได้ชอบ หรือคุณชอบ สุดท้ายคุณต้องลองมา search ดูนะครับว่าสิ่งที่เราชอบ มีคนชอบเหมือนเราไหมมีคนอยากได้ของเราไหมมีคนซื้อไหม นั่นคือคำตอบลูกค้าจะตอบเราไม่ใช่เราบอกว่าอยากขายอันนี้ขอเด็ดตีนขาดก็ต้องขายอันนี้ แต่มันไม่มีคนซื้อมันก็ไม่ตอบโจทย์นะให้วิธีการแล้วเอาวิธีคิดไปด้วยนะครับทุกคน คุณรู้ไหมว่าวิธีการเนี่ย พูดมาต้องเยอะเนี่ย ถ้ามันไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องอ่ะวิธีการนั้นจะไม่มีค่าเลยนะ บางคนมีเทคนิคเลิศเลอ perfect มีเทคนิคเลิศ ลึกลับซับซ้อนแต่ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยได้มีแบบแรงกระตุ้น ไม่ ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเทคนิคตรงนั้นก็ไม่ได้มีค่าเลยนะสู้เราทำแบบเราทำแบบในแบบที่เราอยากทำทำไปเรื่อยๆทำแบบสนุกสนานทำทำไป ทำมันทุกวัน ละเล็กละน้อยทำไปเรื่อยๆเออเลิกงานมาก็ทำเลิกงานมาทำ eBay เลิกงานมาเอาหาหาสินค้าขายจำไม่ได้แล้วหาสินค้ายังไงเอาลองไปดูคลิปโค้ชศักดาสักหน่อยหนึ่งนะเออเข้ามาดูสักวันละนิดละหน่อยลองทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเก่งเอง มีคนทำได้จริงนะนะครับทุกคนนะผมผมให้ดูนะ ดูที่ YouTube นะครับที่เขาคอมเมนต์มานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับเนี่ย คอมเมนต์แบบนี้ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยสุดยอดเลยครับผมติดตาม ที่นี่ที่เดียวเลยผมได้ความรู้มากเลยครับ นะที่ผ่านมาผมดูทุกช่องเราเอาเอาไม่พูดถึงตรงนี้นะเอาพูดถึงตรงท้ายเลยที่เขาบอกว่าแต่เนี่ยนะครับนะตอนท้ายก็บอกว่าไล่ดูคลิปย้อนหลังทำทำตามไปด้วยและจดไปด้วย ช่วยให้เราจำได้ขอบพระคุณมากครับเห็นไหมครับว่า เป็นการยืนยันนะว่าใครไม่จ่ายเงินเรียนกับผมสามารถทำได้ แค่คุณขยันไหมถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเรียนเป็นทางลัด แน่นอนถ้าคุณจ่ายค่าคอร์สเรียนก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับ ตามลำดับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่มี ก็คุณก็ต้องขยันนิดนึงอะนะครับ ในการดูคลิปของผมทุกวันดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็น่าจะ ห้าร้อย คลิปกว่าคลิปแล้ว คนนี้เขาไม่ได้จ่ายเงินเรียนกับผมด้วยนะ ยืนยันไม่ได้จ่าย แต่เขามาขอบคุณที่ อ่า ที่เขาดูคลิปผมแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำได้ เขาทำ เห็นไหมครับว่าคนที่ทำได้เขามีวิธีการของเขานะ ก็คือดูไปด้วยจดไปด้วยทำตามไปด้วย อ่า เห็นไหมครับ หรือว่าเราดูผ่านๆ ดูเพื่อสนุก ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังนะครับว่า สอง ไอเดีย ไอเดียแรกคือหาของในหาของใกล้ตัวคุณเลย คุณคิดอะไรได้ คุณลองเอาคำเปิดนั้นเป็นภาษาไทยนะ มา search ในมาแปลภาษาก่อนก็ได้ แล้วลองค้นหาใน eBay ลองทำตามที่ผมบอก หรือว่าคุณถนัดอะไรนะครับ ทุกวันนี้เราเรามีความเชี่ยวชาญอะไรบ้าง เราถนัดอะไร ลองดู ไม่ยากสำหรับการขายของบน eBay ผมมั่นใจนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ที่ผมสอนนะครับ ขายได้ ไล่ดูเพจผมนะ ผมใครลูกศิษย์ผมคนไหนนะครับ เขาขายได้ ขายได้เยอะ ขายได้ยังไง เขาก็ส่งภาพมาให้ผมดูเป็นประจำนะครับ ผมก็เอาภาพนี้มาโพสต์ใน Facebook ใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ ที่ไม่ได้จ่ายเงินเรียนแต่อยากทำนะครับ แล้วไปเริ่มต้นทำด้วยตัวเองก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่า เออ อยากแล้ว อยากเรียนแล้ว อยาก อยากทำได้แล้ว อยากไปเร็วๆแล้วนะครับ ก็ผมมี สอง คอร์สเรียนนะครับ คอร์สเรียนแรกก็คอร์สออนไลน์นะครับ ราคาไม่แพง สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จน advance เหมือนกัน แค่ดูผ่านวิดีโอนะ สอนแบบละเอียดนะครับ อืม วิดีโอแล้ว ยี่สิบสามสิบ นาทีประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ เนื้อหามี สาม part อ่ะ อ่า basic นะครับ advance การหาของการหาสินค้าแล้วก็การดูแลเขา คอร์สตัวต่อตัวเหมือนกันครับ สอนเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัวต่อตัวเรียนผ่านซูม อ่า ของผมนะครับ ถ้าตัวต่อตัวเรียน หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ สัปดาห์ อ่า เรียนวันละ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ สัปดาห์ละ สาม วันต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน สัปดาห์ละ สาม วันเท่านั้นนะ ทำไมต้อง ต้องมาเวลา สอง ชั่วโมง รวดเดียวเลยได้ไหมนะครับ ผมอยากให้ทุกคนทำเป็น นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความรู้ที่เรียนตัวต่อตัวนะครับ ไปใช้งานได้จริง ใครสนใจทักมานะครับ ไลน์ แอด ครูศักดานะครับ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ เค ดี เอ ครูศักดา หวังว่าไลฟ์สดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นบ้างยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ทั้ง สาม ช่องทางนะนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ Instagram แล้วก็ Twitter ทั้งหมดนี้ชื่อเดียวกันนะโค้ชศักดาออนไลน์ ง่าย สอนขาย eBay และ Amazon นะครับ ลอง search ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พรให้ทุกท่านนะครับ หลับฝันดีนะ ตื่นมาก็ขอให้ได้เงิน ตื่นมาก็ขอให้เจอทองนะครับ ตื่นมาก็ขอให้เจอความสุข ตื่นมาก็ขอให้เจอแต่คนดีๆนะครับ ตื่นมาก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ โอ้ไปละ สวัสดีครับ